สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ 17 องศานะคะ 17 grader นะคะ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายหลาย เบิ่งมาดามแต่งโตพี่น้องมื้อนี้ แต่งโตกินลมกินอากาศนะคะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ก็เลยไปหาขับรถเรื่อยเปื่อยนะคะ วันนี้นะคะ ไปช้อปปิ้งนะคะ ขับรถเรื่อยเปื่อยไปหาอาบแดดพี่น้อง ตามมานะคะ คุณป๋าก็เพิ่งตื่นพี่น้อง ไปซื้อกับข้าวนะคะ ไปซื้อกับข้าวแล้วก็ไปอาบแดดนะคะ พี่น้องเอ้ย ไปทางไหนดี ทั้งวินทั้งอยากไป ทั้งบ่อยากไปพี่น้อง สมองตีกันอยู่นี่ล่ะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอากาศ เบิ่งตามบ้านคน ดอกไม้ก็กำลังสิงามพี่น้อง หน้าซัมเมอร์ดิ ดอกไม้ป่ง ดอกไม้งาม ดอกไม้นี่สีม่วงงามงามพี่น้อง มาดามก็อ้วนขึ้นพี่น้อง แก้มเต็มปุยลุยนะข่อยก็ได้ <laughs> 57 กิโลก็อ้วนค่ะนี่ดอกพี่น้อง ปกติสิ 52 53 ตอนนี้ 57 นะคะพี่น้อง กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็เล่นเฟซ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใส่ขาสั้นเลยนะคะ วันนี้นะคะ ใส่ขาสั้นเลยนะคะ พี่น้อง คนฝรั่งเขา ผู้บ่าวเขายัง ขอบคุณหลายๆ นะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่กดติดตามนะคะ กดช่องมาดามวันนะคะ มาดามเขียนภาษาไทยเด้อพี่น้อง แล้วก็ WAN นะคะ มาดามวัน ลั่นลาสารคามก็เขียนภาษาไทยพี่น้อง in Norway เขียนภาษาอังกฤษนะคะ แค่นี้พี่น้อง เพจมาดามสีเหย้าเนี่ย ช่องพิมพ์คำว่ามาดาม WAN ก็ขึ้นแล้วพี่น้อง เห็นแตะรูปข่อยอ้อเจาะอยู่หั่นแล้วพี่น้อง เห็นแตะรูปมาดาม รถติดแล้วพี่น้อง รถติดแล้ว รถติดแล้ว ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง เห็นหน้าทุกมื้อพี่น้อง เลยคุณป๋าข่อยแข็งแรงแน่ก็ดีใจนะคะ คุณป๋าเราสุขภาพดีขึ้นมาหน่อยนะคะ หน้าซัมเมอร์แล้วสิดีขึ้นแน่พี่น้อง เราได้ย่าง เราได้ออกกำลังกาย แต่ว่าหน้าหนาวแล้วป่วย แล้วป่วย แล้วป่วยพี่น้อง ไว้ผมมาดามเนี่ยมัด <laughs> มัด อยากมัดก็มัดพี่น้อง อยากปล่อยก็ปล่อย แบบว่าเป็นคนไฮเปอร์เด้อพี่น้อง ข่อยสิเป็นคนไฮเปอร์พี่น้อง <laughs> เลยเนาะ มาทาตาแดงๆ แดงๆ ประมาณนี้แหละ จักกี่นาทีพวกพี่น้อง 18 grader พี่น้อง 18 grader มันฮ้อนบ่ ฮ้อนแล้วพี่น้อง ร้านกาแฟนะคะ บ้านเพื่อจะนั่งกินกาแฟ อันนี้ก็ร้านกาแฟนะคะ อันนี้ธงชาติประเทศ Norway นะคะ เพื่อจะมานั่งกินข้างนอกประมาณนี้แหละพี่น้อง ฝรั่ง โอเคนะคะ ถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้ว โอเคเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ กดติดตามมาดาม Wan นะคะ ช่องมาดาม Wan ลั่นลาสารคาม in Norway นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม รักนะคะทุกคน บ๊ายบาย